สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต truck thailand ครับ เอา ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ พี่ตี หลังจากมาอยู่ตรงนี้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ วันนี้ก็จะได้เข้าบ้านเป็นครั้งแรกครับสำหรับคันนี้ครับ ตั้งแต่ซื้อมา พี่ตีบอกว่ายังไม่เคยเข้าบ้านเลยครับ โอ้โห ตื่นมาล้างแต่เช้าครับ เข้าไปเมื่อเช้านี้เห็น ฉีดล้างอัดฉีดอย่างดีเลยครับใจมันรักพี่ตีบอกใจมันรักครับ ไม่ล้างไม่ได้ นี่ ปั่นเลย เอส เค สองร้อย รุ่นสิบ ตัวนี้ออปชั่นเต็มครับมีไฟตูดโอ้ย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 ถอยพี่ถอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมาใกล้แท้ โอ้ย อันตรายเลย มาอยู่ใกล้อะไรรถเหรอ เกือบไปแล้ว <laughs> มอเตอร์ไซค์ไหม อะไรขี่มาจออยู่ข้างหลังพี่เลย โอ้
สวยแล้วเนาะ
ตายเลย
ไม่รู้ว่ารถเขาจะขึ้นเทรลเลอร์เนาะ
เออน่าจะจอดไกลๆหน่อย ถ้าถอยมาถ้าเกถอยไปเร็วๆนะเมื่อกี้เรียบร้อยเลยมอเตอร์ไซค์หลบไม่ทันนะ มาแล้วครับ ไทยลาด โอ้โหไฟวิบวับวิบวับเลย หล่อมากเลยครับเทเลอร์ ยังสวยอ่ะ เป็นแท่นเตี้ยครับคันนี้ อุ้ย อยากมีสักคันยังเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ สามเพลาครับ สิบสองล้อ ตัวนี้ขึ้นรถเกี่ยวได้สองคันนะครับ เออ เอ้ยดูดูดูพอดีเลยอ่ะ เออมันเขาทำมาแบบนาบกับพื้นได้พอดีเลยอ่ะดูอ่ะ เออ แจ๋วเลยอ่ะ ไปลงที่บ้านจังหวัดสุรินทร์ครับสำโรงทาบ สำโรงทาบนี่หมู่บ้านสวยนะสำโรงทาบนี่ ส่วนมากจะเป็นสวยครับ เดินขึ้นสบายครับ ได้แท่นเตี้ยมาแบบนี้หายห่วงสายไฟเลยนะ วิ่งในหมู่บ้านสบายอะครับ ซูเปอร์เกตผมยังต้องกลัวสายไฟเลยแต่ตอนนี้ยางมันต่ำครับแท่นเตี้ย ย้ายสบายครับสะดวกสบายมาก เออ เดินขึ้นแบบนิ่มๆเลย น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตัน นี่ คนขับเทรลเลอร์ชี้จุดเลยนะครับว่าต้องมาถึงตำแหน่งนี้นะ ยกหน่อยลูกพี่ หางสวยมากเลยครับ ดูแบบมาตรฐานดีมากเลย ไม่มีแอนเลย โอ้ต้องเดินมาโอ้เดินมาลึกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ โอ้เพื่อให้น้ำหนักมันกดอยู่นี่ ถ้าอยู่ข้างหลังมันจะกดอ่ามันจะหนักหลังครับ เออ นอนได้ต่ำมากเลย ไปเลยครับไปเลย โอ้ถูถูถู ถู ไม่ให้มีฝุ่นเลย เลย มาแล้วรถขนเฟือง ขออภัยในความไม่สะดวกครับ อ้าวมอเตอร์ไซค์เพิ่งมาเด้อ โอ้เผาลอยซะด้วยฮะ ไอ้ยะ โอ้ อูนี้ต่อมาได้สวยมากเลย มันดูสะอาดมากเลยครับข้างหลังอะ ดูอะ มันดูสะอาดมากเลยอะ เนาะ
ใช้น้ำยาของเซียตินนะครับเนี่ย
มันไม่มีขาค้ำไหมตรงเนี้ย มันดูสวยดูเรียบเลยอะ แจ๋วเลย หจก อุ่นมันกิจ ทรัค ต่อมาจากอู่นี้ครับ ไม่ต้องรัดหรอก โอ้ย มันไม่หล่นหรอก <laughs> รัดเส้นเดียวป่ะพี่ เส้นเดียวพอเนาะ สวยงามครับดู เฟรมสีเดิมเลย ดูสี โอ้ ใครจะลืมหมดแล้วนี่
อ้าวเพื่อนแล้วพอครับ
ได้แล้วครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาวันที่หลังปีใหม่
นี่
เอารถเข้าบ้านได้ไหม
อ่า ติดต่อมาอยู่
นั่นแหละรถนั่นแหละที่ผมทำให้อยู่ ไม่ได้เอาไปทำเข้าบ้านไปไหว้อะไร
อ๋อปีใหม่ ที่ไหนนี่
โอ้ล็อกง่ายๆเลย เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปดูตรงโค้งครับ เขาบอกว่าคนขับคนนี้เซียนมากเลย โค้ง
ผมเรียนมาครับ
โค้งหักศอกแค่ไหนก็ไปได้
ผมขับเองเลยพี่
ฮะ
ขับเองผมขับเอง
ใช่ไหม อย่าให้ดับนะ โอ้แตรอะไรอย่างงี้ ให้สามชาดูหน่อยดิ remap มายังเนี่ย ฮะ map มายัง เดิมๆเลย เอาลองออกตัวดูดิ
ขับไปพี่ เสียผมขึ้นมาเฉยขับไม่เป็นพี่
เอาลองออกตัวดู
ขับมาเหรอคุณไหนอ่ะ ฮะ ขับมาที่หรอ เดี๋ยวมาขับเลยเหรอ
ข้างหลังมืออยู่
โอเคครับเดี๋ยวเรามารอดูตรงนี้แล้วกันครับ ตรงนี้โค้งหักศอกเลยนะเนี่ย สิบสองล้อผมยังต้องโยกเลยตรงนี้ แต่ว่าแกจะไปฝั่งนี้ครับ ไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ <coughs> มีช่วงให้ตีโค้งอยู่แต่ถ้าไม่ ฮะ แต่ถ้าไม่เก่งจริงก็ ไปไม่เป็นนะครับเพราะว่า หางตรงนี้ยาวมากเลย มาแล้วครับ เออ โอ้ยสบาย โอ้สบายเลยตรงนี้ อู้
ไปตามไป
ครับพี่เต้ เดินทางปลอดภัยพี่ สวยงามเลยครับ เดินทางปลอดภัยครับ สวยงามมากเลยครับ เทรลเลอร์ก็สวย แมคโครก็ใหม่ครับนี่ นี่เข้าบ้านครับปีใหม่แล้ว เดี๋ยวย้ายเข้าบ้านครับ เจ้าของรถว่ารถคันนี้ไม่เคยเข้าบ้านปีใหม่ต้องย้ายไปบ้าน ให้ คนเฒ่าคนแก่ ผูกแขนซะหน่อยครับ <laughs> โอเค เฮ้ยอะไรแวบๆวะ เหมือนรถตำรวจเลยอะ เมียนิลี ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เอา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 